สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการตรวจสอบสภาพน้ำในลุ่มน้ำภาคกลางนะคะ สามารถใช้เว็บไซต์ของสำนักนโยบายและแผน และอุทกภัยแห่งชาติหรือว่าสบอช.ได้ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์น้ำในช่วงนี้ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวให้พร้อมหากเกิดภาวะวิกฤตขึ้นนะคะ ติดตามได้ในรู้ทันน้ำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยทำให้หลายคนที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลาง อยากรู้ว่าปริมาณน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยานั้น จะส่งผลกระทบกับชาวบ้านสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไม่ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้ง่าย ๆ ค่ะ เว็บไซต์ของสำนักนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ หรือ สบอช ดับเบิลยู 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 ดอท วอเตอร์ฟอร์ไทย ดอท จีโอ ดอท ที เอช เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการตรวจสอบปริมาณน้ำลุ่มน้ำสำคัญ โดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะ ง่ายๆเลยคือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วอเตอร์ฟอร์ไทย ดอท จีโอ ดอท ที เอช แล้วคลิกเข้าไปที่คลังข้อมูลบริหารจัดการน้ำแล้วเข้าไปที่ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการบริหารน้ำจากนั้นคุณผู้ชมเลื่อนเข้าไปที่ ซี ซี ที วี พื้นที่กลางน้ำก็จะมีภาพ ซี ซี ที วี จากทุกแม่น้ำและคลองส่งน้ำในพื้นที่ภาคกลาง อย่างเช่นประตูน้ำมหาราช ประตูน้ำบรมธาตุ ประตูน้ำพลเทพ ปากแม่น้ำสแกกลัง หรือแม้แต่หน้าและท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะจุดประสงค์หลักที่สบอชนำภาพ ซี ซี ที วี มาขึ้นเว็บไซต์ ก็เพื่อต้องการให้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจสอบปริมาณน้ำในแม่น้ำและคลองต่างๆ และนำมาวิเคราะห์เพื่อจะได้ใช้เป็นข้อมูลในการเตรียมตัวรับมือ ถ้าหากเกิดภาวะน้ำล้นตลิ่งค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีที่คุณผู้ชมจะตรวจสอบปริมาณน้ำเพื่อจะได้รู้เท่าทันน้ำค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำค่ะ
พระตำหนักภูพิงราชนิเวศเด่นสง่า สวยงามด้วยมวลไม้นานาพันธุ์อยู่บนดอยบวกห้า ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ที่สำคัญ ที่นี่คือศูนย์กลางการทรงงานที่ก่อเกิดโครงการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ที่กระจายอยู่ในทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือ เนินเขาน้อยใหญ่ที่ต่อเนื่องกับยอดดอยที่ตั้งพระตำหนัก เมื่อกว่า สี่สิบ ปีมาแล้ว ล้วนเป็นพื้นที่เต็มไปด้วยปัญหาการปลูกฝิ่นและการเผาป่าทำไร่เลื่อนลอยของชาวไทยภูเขา ทรงพระราชอุตสาหะทรงพระดำเนินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรไปตามไหล่เขา ทรงประจักษ์ในปัญหาและสภาพที่แท้จริง เป็นที่มาของโครงการหลวงที่ช่วยพลิกฟื้นพื้นที่นับแสนไร่ของห้าจังหวัดภาคเหนือ ทดแทนการปลูกฝิ่นด้วยพืชเมืองหนาว จนเป็นต้นแบบการพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ยิ่งกว่านั้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในเนื้อที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย ไร่ ในส่วนที่เป็นป่าเสื่อมโทรมบริเวณป่าขุนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ หลักการสำคัญให้ศึกษาทดลองหารูปแบบการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารและพัฒนาด้านเกษตรกรรมแบบยั่งยืน โดยให้ป่าไม้เป็นต้นทางที่สมบูรณ์ส่งผลถึงปลายทาง คือการทำประมงตามอ่างเก็บน้ำ ปัจจุบันศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นศูนย์ต้นแบบให้นานาประเทศเข้ามาศึกษาแนวพระราชดำริในด้านการฟื้นฟูรักษาป่าไม้ การพัฒนาเกษตรแบบยั่งยืนให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองและสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
รอบรู้กับสบอชในวันนี้คุณผู้ชมยังต้องเตรียมรับมือกับภาวะฝนตกในทั่วทุกภาคโดยเฉพาะภาคใต้และภาคตะวันออกต่อไปอีกระยะค่ะ
ประเทศไทยโอกาสที่จะเจอพายุ หรือว่ามีฝนตกหนักจะมีไหมหรือว่าจะน้อยลง
ที่แล้วมานี่นะครับอย่างเจรวัตเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบกับไทยโดยตรงแต่เป็นตัวชักนำทำให้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่แรงขึ้น สิ่งที่เราเจอตอนนี้ก็คือว่าร่องความกดอากาศครับเพราะนั้นตัวเจรวัตเนี่ยเป็นทำให้ร่องความกดอากาศเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นครับปกติฝนที่เราเจอเนี่ย นะฮะที่ที่ในช่วงปกติเนี่ยจะเคลื่อนตัวจากตอนบนคือเหนือลงล่างแต่เที่ยวนี้เนี่ยกลายเป็นการเคลื่อนตัวจาก ทางใต้ขึ้นเหนือ ครับ
โอกาสที่ความชื้นบริเวณนี้นะคะ
ครับ
จะรวมตัวเป็นพายุลูกใหม่มีโอกาสไหมคะ
ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่เห็นภาพแต่ร่องความกดอากาศกับหย่อมความกดอากาศต่ำนี่มีโอกาสสูงครับอันนี้ครับที่เราตัวกังวล นะครับก็คือวันที่หนึ่งเนี่ย อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณทางด้านทะเลจีนใต้ครับ
ถ้ายังมีฝนตกในลักษณะนี้ต่อไปอีกระยะ คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขาและทางน้ำจะต้องเตรียมตัวรับมือจากปัญหาน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ